ซูเปอร์จูน โปรแกรมพิเศษ ที่กำลัง เปิดสวิตช์สมอง ดี เอ็น เอ และกระตุ้นการทำงานของจิตเหนือสำนึก เพื่อทำให้พลังงานของ ชีวิตและความสำเร็จของเรา ได้บรรลุถึงผลลัพธ์ ที่ยิ่งใหญ่และสมปรารถนา โปรแกรมพิเศษนี้ คือการเปิดสวิตช์ของจิตใต้สำนึกเพื่อกระตุ้นการทำงานของ สมอง ดี เอ็น เอ ยีน อะตอม และร่างกายของเรา ในระดับสูงสุดคือการกระตุ้นในระดับของ Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึก ขอให้พวกเราทำสมาธิ และรู้สึก กับการเชื่อมต่อนี้ ที่ใจกลางของสมอง ในต่อม ไพนิวแกนที่อยู่ท้ายทอย และเชื่อมเข้าไปในบริเวณ ขุมพลัง ของ จักระที่หกที่อยู่กลางหน้าผาก ที่เป็นจักระของตาที่สามที่เราเรียกว่าศิวเนตร หรือ Third Eye หรือญาณทวาร ความรู้สึกของคลื่นความถี่นี้จะมีพลัง ในการทะลุทะลวงเข้าไปในระดับของชีวิตและจิตใต้สำนึกของเราอย่างเต็มประสิทธิภาพ พร้อมแล้วขอให้เราเข้าสู่ระบบปฏิบัติการนี้ด้วยการทำสมาธิ และเชื่อม กระแส ของคลื่นความถี่นี้เข้าไปสู่แกนกลางสมองผ่านหน้าผาก ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของพลังงานของจักรวาล ที่เป็น ที่เป็น Third Eye หรือตะกะตาที่สามที่เราเรียกว่าจักระที่หกนั่นเองขอให้เราเชื่อมกระแสจิต ของพลังงานอันมหัศจรรย์นี้เข้าสู่กระบวนการแห่งการต่อวงจรพิเศษของชีวิต ที่เริ่มต้นขึ้นแล้วณ บัดนี้ สัมผัสการเชื่อมต่อพิเศษ สัมผัสความรู้สึก ของการเชื่อมโยงเข้าไปสู่แกนกลางสมอง จินตนาการ ถึง คลื่นไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก ที่มันกำลังซาบซ่านเข้าไปสู่ ลมหายใจของเรา การหายใจ เข้า และการหายใจออก คือการเชื่อมคลื่นความถี่พิเศษ ที่กำลังทะลุทะลวงเข้าไปสู่แกนกลางสมองในต่อมแกนดูล่า หรือต่อมประสาทของการรับรู้ของสติสัมปชัญญะสูงสุด ที่ทำให้เกิดปฏิสสาร และสนามพลังเคมีไฟฟ้าจนเกิดคลื่นพลังงานชีวิต ที่ทำให้เรารู้สึกถึงพลังอำนาจอันลึกลับของจิตใต้สำนึก มันเป็นการเชื่อมโยงกับพลังอำนาจของ จิตวิญญาณ ที่กำลังเข้าถึงความรู้สึก ที่ทรงพลังที่สุดผ่านคลื่นความถี่พิเศษนี้ พวกเราอาจจะใช้หูฟังพิเศษ เฮดโฟน ในการเชื่อมต่อมิติ ของการ ต่อยอดวงจรของชีวิตผ่านสมองจิต ดี เอ็น เอ อะตอมและอนุภาคทั้งหมดที่อยู่ในระดับเซลล์และชีวิตของพวกเราในขณะนี้ คลื่นความถี่ ที่กำลัง ถ่ายทอดสนามพลังงาน ของชีวิต ที่ละเอียดอ่อน ได้เป็นประกาย ของการรีชาร์จของการเปิดสวิตช์ จิตใต้สำนึกที่ทรงพลังให้เชื่อมต่อกับพลังแห่งการหยั่งรู้ ที่สูงสุดในระดับของ Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึก ซึ่งเราจะเห็นภาพของพลังงานชีวิตที่มันเกิดขึ้นไฟฟ้าอยู่รอบๆตัวเรา สมองของเราที่เป็นศูนย์กลาง ของประสาทสัมผัส กำลังสัมผัสกับคลื่นไฟฟ้าและประจุของอนุภาคที่เต็มไปด้วย ย่านความถี่ที่เข้มข้น จนเกิดการสปาร์ก วาบหวาม วูบวาบและส่งพลังขึ้นในแกนแท้หรือแกนกลางของจิตวิญญาณของเราผ่านคลื่นสมองนี้ที่เราเรียกว่าการเชื่อมต่อของชูมานรีโซแนนซ์คลื่นแม่เหล็กโลกและสนามพลังไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกของเราที่หลอมรวมกับ อนุภาคของฮิกโบซอนอนุภาคพระเจ้า ที่เชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกของเราจนเกิดความรู้สึกลึกซึ้งและชัดเจนที่สุดค่อยๆหายใจเข้าลึกๆและทำสมาธิควบคู่กับการฝึกในปฏิบัติการพิเศษนี้พร้อมๆกัน สนามพลังงาน ที่มันกำลังเกิดปฏิกิริยา ของการเชื่อมต่อ จนทำให้เซลล์ ในร่างกายของเรา เกิดการ spark ขึ้น เกิดความวูบวาบซาบซ่านขึ้น มันเป็นการเหนี่ยวนำคลื่นแม่เหล็ก ที่เกิดขึ้นจากเสียงหรือความถี่พิเศษนี้ ที่เรียกว่าความถี่ในระดับ microplasma wave เข้าสู่ระดับจิตใต้สำนึกผ่านเซลล์สมอง ทะลุทะลวง ดี เอ็น เอ ของเราจนทำให้ยีนโครโมโซมหรือเซลล์ทั้งหมด ในระดับอะตอมเกิดการสั่นสะเทือนอานุภาพของการตื่นรู้เกิดความรู้สึกที่ทรงพลังในการขับเคลื่อนชีวิตของเราไปสู่ พลังอันยิ่งใหญ่ในระดับของชีวิต ความรู้สึก ที่มันกำลังซาบซ่าน แผ่รัศมีออกไป จากหัวใจของเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พลังงานนี้ ไหลบ่า จากแกนกลางสมอง ในต่อมที่อยู่ใจกลางสมองเราคือต่อมไพนิวแกนที่เชื่อมกับพิทูอิตาลีที่กลางหน้าผาก ทำให้ศูนย์กลางของ สมองที่เรียกต่อม แห่งปัญญายาณว่าแกนดูล่า เกิดการ spark ขึ้นไฟฟ้าเหมือนนิวเคลียร์ที่กำลังปล่อยประจุและสนามพลังอานุภาพกัมมันตรังสีของมันออกมา เป็นการแผ่กัมมันตรังสีทางจิตวิญญาณเป็นการแผ่พลังงานอำนาจของสมองและจิตใต้สำนึกที่ทำให้ ดี เอ็น เอ และยีนหรืออะตอมทุกเซลล์ในร่างกายของเราเกิดการ spark และเกิดการ อัปเกรดตัวมันเองเพื่อเข้าสู่การดาวน์โหลดระบบปฏิบัติการอัจฉริยะขอให้เราทำสมาธิและหายใจลึกๆทำสมาธิ อยู่กับความสงบผ่านลมหายใจตลอดเวลาอยู่กับความนิ่งเงียบและมีความระลึกรู้ของสติสัมปชัญญะอยู่ทุกลมหายใจ เราเข้าสู่ระบบปฏิบัติการนี้พร้อมกันด้วยความรู้สึกที่ชัดเจนที่สุดในขณะนี้ คือความถี่ ที่มันกำลังเชื่อมเครือข่ายของคริสตัลไลน์ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าผ่านแกนกลางของสมองในต่อมแกนดูล่าเข้าสู่ไพนิวแกนที่ท้ายทอยทะลุทะลวงจากกลางหน้าผากของเราที่เรียกว่า จุดญาณทวารหรือ Third Eye หรือดวงตาที่สามที่กลางหน้าผากตรงกลางระหว่าง คิ้วซ้ายและคิ้วขวาตรงกลางหน้าผากนั้นเราเรียกว่าศิวเนตรหรืออนุโลม อุณาโลม จุดอุณาโลมนี้คือจุดที่เราเรียกว่าญาณทวารคือจุดเกิดดับของชีวิตที่ทำให้วิญญาณของเราเกิดการตื่นรู้ในระดับของญาณปัญญาสูงสุดในระดับของการ ค้นพบศักยภาพ ที่ ล้ำเลิศและสุดยอดที่สุดของจิตเหนือสำนึกทำให้เราเห็นความสำเร็จทำให้เรารู้สึกว่าทุกสิ่งในชีวิตของเรา สามารถที่จะ ลิขิต และเนรมิตได้ตามที่ใจปรารถนานี่คือการเชื่อมกับ Super Consciousness ผ่านการจูนพิเศษที่เราเรียกว่า Super Tune Express เป็นการจูนเข้าสู่จิตเหนือสำนึกโดยตรงที่เรากำลังสัมผัสกับความวูบวาบซาบซ่านอยู่แกนกลางสมองและ อนุภาค ที่มันกำลังแผ่ขยาย รัศมี ไปทั่วทุก ทุกเซลล์อะตอมในร่างกายของเรา ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า มันเกิดความวูบวาบมันเกิดความ spark มันเกิดพลังจักรวาลที่ทำให้เกิดความกระปรี้กระเปร่าเกิดความมีชีวิตชีวาขึ้น ทุกครั้งที่เราใช้เวลา ประมาณ สิบเอ็ด นาทีในการ spark จิตใต้สำนึกผ่านคลื่นความถี่พิเศษนี้ทุกๆวันในช่วงเวลาที่เราต้องการพลังอำนาจในการเชื่อมโยงกับความสำเร็จหรือในการที่เรากำลัง เชื่อมโยง กระแส ของพลังอันยิ่งใหญ่ของเรากับจักรวาลขอให้เราใช้คลื่นความถี่พิเศษนี้ในการต่อวงจรจิต ตามเวลาที่เหมาะสมอย่างน้อยอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง กับการทำสมาธิและเปิด เชื่อมคลื่นความถี่นี้ตลอดเวลา ทุกครั้งอย่างน้อย สิบเอ็ด นาทีขึ้นไป ขอให้เรา ทุกคนรู้สึกถึงความเบิกบาน ถึงความมีชีวิตชีวา ถึงพลังชีวิตที่มันกำลัง เปล่งประกายรัศมีออกจากก้นบึ้งของหัวใจของเรา เห็นภาพของความอุดมสมบูรณ์และความสำเร็จ ความสุดยอดในตัวเอง ที่มันเกิดขึ้นจากสมองอัจฉริยะ ที่มันเกิดขึ้นจากการทำงานอันแสนมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึกที่มันกระตุ้นให้ขั้วอำนาจแห่งจิตสำนึกใหม่ เกิดความหยั่งรู้อย่างลึกซึ้ง ในการก้าวกระโดดไปสู่ความสำเร็จและ ชีวิตที่เราปรารถนานี่คือการจูนรหัสพิเศษของซุปเปอร์จูน เป็นการจูนในระดับของ ทางด่วนพิเศษทางด่วนสู่ความสำเร็จแบบไร้ขีดจำกัดซุปเปอร์จูนเอ็กซ์เพรส สัมผัสสมาธิ และกระแสจิต ที่มันกำลัง เกิดขึ้น ทุกลมหายใจของเรา แล้วก็ทำวาร์ปได พร้อมกันด้วยการกลั้นลมหายใจ หายใจให้ลึก ลึกที่สุด ลึกเข้าไป จนความรู้สึกว่าลมหายใจของเรามันเข้าไปทะลุทะลวงเข้าไปในระดับอะตอมหรือเซลล์ในร่างกายของเรา แล้วจากนั้นค่อยๆกลั้นลมหายใจพร้อมกันด้วยการทำวาร์ปไดที่แปลว่าการกลั้นลมหายใจในระดับสูงสุดพร้อมกันณบัดนี้ เราก็จะเข้าถึงประสบการณ์ของการ wake up และการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่แท้จริงพร้อมกัน ตั้งแต่วินาทีนี้และตลอดไป